การที่มาทำศัลยกรรมเต้านมเนี่ยนะครับเราก็นอกจากว่ามาถึงตรวจประเมินแล้วจะใส่เต้านมใส่ซิลิโคนขนาดไหนเนี่ยจริงๆที่สำคัญกว่าก็คือว่าเรามองเต้านมว่าเป็นอวัยวะอวัยวะหนึ่งนะครับเช่นสมมุติว่าเราไปตรวจลำไส้ตรวจปอดตรวจตับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเต้านมก็ถือเป็นหนึ่งในอวัยวะของร่างกายเหมือนกันซึ่งมีโรคของเต้านมได้เช่นมีก้อนเนื้อถุงน้ำหินปูนหรือว่าอาจจะเกิดความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการที่คนไข้มาหาเราเนี่ยนอกจากเราจะดูเรื่องของความสวยงามแล้วเนี่ยเราก็มีการตรวจเต้านมด้วยเหมือนเป็นการตรวจร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นทุกเคสเนี่ยผมก็จะตรวจร่างกายเต้านมก่อนว่ามีก้อนไหมมีอะไรผิดปกติไหมหรือถ้าเกิดว่าอายุเข้าเกณฑ์หรือเราตรวจพบความผิดปกติเนี่ยเราก็อาจจะมีการส่งตรวจแมมโมแกรมอุลตราซาวด์หรือภาพถ่ายทางรังสีอื่นๆนะครับแต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเคสที่มาปรึกษาผมเพื่อที่จะทำศัลยกรรมเต้านมเนี่ยปรากฏว่าเราตรวจพบว่าเจอเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย2รายด้วยกันนะครับลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีการตรวจร่างกายคนไข้ก่อนเนี่ยคนไข้2ท่านเนี่ยก็อาจจะได้รับการเสริมเต้านมโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีโรคเต้านมอยู่ก็เป็นไปได้ครับ